สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูปุ้ยนะคะ วันนี้ครูปุ้ยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรักเมืองไทย นะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตามครูปุ้ยมาเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีนะคะ จะมีทั้งหมด 10 พระองค์ด้วยกัน นะคะ เด็กๆ ณ ปัจจุบันนี้อยู่ใน สมัยรัชกาลที่ 10 นะคะ ซึ่งเป็นองค์สุดท้ายเลยในรูปนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นธงชาติไทย ธงชาติไทยจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน สีแดงหมายถึงชาตินะคะ สีที่ 2 คือสีขาว หมายถึงศาสนา ประเทศไทยจะมีผู้ที่นับถือศาสนาหลายศาสนาด้วยกัน แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะคะ ต่อไปจะเป็นสีที่ 3 คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ นั่นก็คือพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแผนที่ประเทศไทย ถ้าแบ่งตามลักษณะ วัฒนธรรมประเพณีจะมีทั้งหมด 4 ภาคด้วยกันนะคะ ภาคที่ 1 คือภาคเหนือ ภาคเหนือจะมีทั้งหมด 15 จังหวัด ซึ่งรวมตากอยู่ด้วยนะคะ ภาคที่ 2 ก็คือภาคกลาง ภาคกลางก็จะมีทั้งหมด 27 จังหวัด นะคะ ภาคที่ 3 คือภาคใต้ จะมีทั้งหมด 14 จังหวัด และภาคสุดท้ายนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน นะคะ จะมีทั้งหมด 21 จังหวัด รวมแล้วประเทศไทยมีทั้งหมด 77 จังหวัดนะคะเด็กๆ วัฒนธรรมประเพณีไทย 4 ภาคที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ ภาคแรกเลยนะคะ ภาคเหนือ จะมีการแต่งกาย แบบนี้นะคะ แล้วก็อาหารประจำภาคก็จะเป็นข้าวซอย ไส้อั่ว แกงโฮะนะคะ แล้วก็น้ำพริก น้ำพริกอ่องหรือน้ำพริกหนุ่มนะคะ ก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นประเพณียี่เป็งนะคะ ประเพณี โคมลอย จะเป็นประเพณีการ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกนะคะ แล้วก็ประเพณีลอยกระทงไหลประทีปพันดวง ซึ่งเป็นประเพณีที่อยู่ในจังหวัดตากของเรา นะคะ แล้วก็จะเป็นประเพณีสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์ก็จะมีวัน สังขารล่องนะคะ วันเน่า วันพญาวัน วันปักปี และวันปักเดือนนะคะ ภาคต่อไปก็จะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ก็จะมีการแต่งกายดังนี้นะคะ อาหารประจำภาคก็จะเป็นส้มตำ แจ่วฮ้อนนะคะ คอหมูย่าง แล้วก็ลาบ นะคะ ประเพณี ก็จะเป็นประเพณีผีตาโขน นะคะ ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีบุญบั้งไฟ นะคะ จะเป็นประเพณีเกี่ยวกับการขอฝนให้ฝนตกตามฤดูกาลนะคะ ภาคกลางจะเป็นการแต่งกายแบบนี้นะคะเด็กๆ อาหารประจำภาคก็จะเป็นแกงเขียวหวาน ต้มยำกุ้งนะคะ ไข่พะโล้ แล้วก็ข้าวคลุกกะปิ นะคะ ภาคประเพณีก็จะเป็นประเพณีตักบาตรดอกไม้ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำ นะคะ แล้วก็ประเพณีรับบัวโยนบัว เป็นประเพณีเกี่ยวกับศาสนา นะคะ ภาคใต้การแต่งกายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ อาหารประจำภาคก็จะเป็นแกงไตปลา นะคะ ข้าวยำ คั่วกลิ้งนะคะ แล้วก็ผัดสตอ ประเพณีนะคะก็จะเป็น มีประเพณีสารทเดือน10นะคะ แล้วก็ประเพณีชักพระ เป็นประเพณีที่เกี่ยวกับศาสนาเช่นกัน นะคะเด็กๆจบแล้วนะคะสำหรับ การเรียนรู้เกี่ยวกับ รักเมืองไทย เด็กๆดูคลิปจบแล้ว เด็กๆก็สามารถทำรายงานที่คุณครูให้ได้เลยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ